ใส่ เก็บใส่ค่ะ เออ เก็บใส่ทุกชิ้นเลยนะคะ เล่นเสร็จแล้วเห็นไหม ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เออ อย่างนี้แหละ ทำตั้งแต่ห้องยังเป็นอย่างนี้ค่ะ ทุกคนดูห้องนะคะ สภาพ มา ไปเลย อ่ะ เก็บใส่นี่นี่ เก็บใส่ เก็บใส่ให้หมดเลย ค่ะ ถึงเก็บใส่ด้วยนะคะ เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บ ต้องเก็บของเล่นใส่ถุงนะคะ ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเพื่อนๆทุกคน ค่ะ เก่ง น้องผิงเก่งค่ะ เออ เก็บใส่ เนี่ย เห็นไหมของเล่นเนี่ย เอาเก็บใส่ถุงด้วยค่ะ เออ เอานี่หยิบนี้ หยิบนี้ด้วย อ่ะ ใส่ไม่เข้าแล้วแม่ช่วย มา แม่ช่วยนะคะ นี่ อ่า เออ เก็บใส่ อันนี้ อันนี้ใส่ไม่เข้า เอาเก็บใส่นี้ ค่ะ เก็บใส่ให้หมดเลยนะ อันนี้แม่ใส่ให้เลย มา เดี๋ยวจะไม่ทัน มา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วๆ บ๊ายบาย